มาอีกคลิปหนึงครับ ช่างไหมชัยภูมินะครับ คลิปนี้มาเปลี่ยนถ่าย MU 5702 นะครับ มีคำคมไหมครับไอ้กบ คือว่าสิมีคำคมใหม่เมื่อไหร่
โอ้ลืมแล้วไหมครับ
เนี่ยเดี๋ยวคลิปพ่อเราจะค่อยบอกผมนะ
พ่อต้องเคยบอกครับ
มาแล้วครับ MU 5702 นะครับ เปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ตอนนี้ย้ายรถมาเข้าฮ่มครับ แดดค่อนข้างฮ้อนเมื่อเนี่ย ก่อนเริ่มคลิปฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe ครับ ช่างไหมชัยภูมิพาไปทัวร์นะครับเนาะ หรือว่าต้องการอยากเบิ้งแทรกเตอร์รุ่นใดนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเป่งน้ำมันนะครับ เปลี่ยนกรอง ให้กับลูกค้าก่อนนะครับ
มันง่ายดอก
ขาวเนาะนะครับ
จุดเป่งน้ำมันเครื่องนะครับ
ต้องถามผู้เลี้ยงสนอก
เบอร์ 19วะ
เบอร์19ครับ
สองโตนะครับ
จะเมียนอยู่ไปนวมเบิดไปนวมไปสี่สามสี่ตัวแล้วก็
มื้อนี้พี่กบอ้วนเป็นดาราครับมื้อนี้
มัดปากเนาะไปนวมเนี่ย เมื่อนาทีเนี้ย บีบก้อนเนี่ยไอ้อาจารย์ไงเนี่ย บีบก้อนมือวันเสาร์เจ้าผมเขาเรียกไปนี่2 นาทีมันเป่าถูก
เปิดฝาจุกเติมน้ำมันนะครับพี่
เงินหลายบาทที่จับมือกับผมเงินหลายบาท
โอเค อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุด ปล่อยน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ น้ำมัน UDT ตาสร้างนะครับ เป็นน็อตเบอร์ 27 นะครับ มาเบิ่งกันว่าน้ำมันสิขุ่นหรือใสนะครับ บัว ออกมาแล้ว สีน้ำมันถือว่า ไม่ขุ่นเท่าไหร่นะครับ ยังมีความใส นะครับ รถใส่งานอยู่ที่ 1,720 ชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนกล่องก่อน อันนี้กล่องไฮดรอลิกนะครับ
มันต้องเลี้ยงไว้ตัวครับ
ผมเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากเบิ่งการเปลี่ยนถ่ายของ MU นะครับ จัดให้แล้วครับคลิปนี้
มันเป็นลักตีอะมันตีเขาตาย
ตัวนึง อยู่นั่น
มันเป็นไอ้เหี้ยตาเนี่ยแต่ว่าเอาอย่างค่อยกัดกัดจับ
โอ้
กัดจน
ออกแล้ว
บอสเอาต้องเอายา
เร็วเร็วเร็วก็เห็น
บอกว่าเศษเหล็กมีไหม นิดหน่อย
ยา
ไม่เป็นไรครับ
อยากแต่ว่าเป็นของไก่หมด
แม่นครับ
หนึ่งเดียว
ไอ้ลูกก็ถามเลี้ยงนะของผมสองตัวไก่แบบอยู่น้ำตะปนยาวไอ้บัวเลย
มาจังหวะเจาะนี่ไหม
โอ้ย
เข้าท่าตัว
แล้วกูจะเจ็บสะดวก ได้อยู่หั่นน่ะไอ้ตัว เลี้ยงเหมือนกัน มีตัว
อยู่บน
อ่ะโอเคเรียบร้อย ตัด อีก โอเคครับ เรียบร้อยสำหรับเจ้า MU 5702 นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันชุดใหญ่นะครับ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมครับ โอเคครับ คลิปนี้พอไว้สมีสกอนเดี๋ยวพอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
สอง